สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วสาเหตุเสียชีวิตแท้จริงนัทปง สุดบีบหัวใจอาจารย์สุรัตน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทเจาะอาการโดนไซยาไนด์ถ้าจริงนัทปงน่าสงสารมาก จากกรณีความคลุมเครือในประเด็นสาเหตุการเสียชีวิตของนัทปงนักข่าวช่องดังนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนค่ะ เวลา 10 นาฬิการ้อยตำรวจเอกอังคารศรีโยธะรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะได้รับแจ้งเหตุว่าคุณนัท ณัฐวุฒิปงลังกาค่ะนักข่าวช่องดังเนี่ยเสียชีวิตภายในบ้านพักอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะจึงเดินทางไปตรวจสอบนะคะพร้อมกับแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิและเมื่อไปถึงภายในห้องนั่งเล่นชั้นล่างค่ะก็พบศพคุณณัฐวุฒินะคะที่นอนหงายเสียชีวิตอยู่บนผ้าปูกับพื้นในสภาพศพเริ่มคล้ำสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำกางเกงยีนถุงเท้าและก็นาฬิกาข้อมือซึ่งภายในห้องก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าบาดแผลที่ถูกทำร้ายร่างกายและจากการสอบสวนเพื่อนของผู้เสียชีวิตซึ่งอยู่ภายในบ้านที่เกิดเหตุนะคะก็ให้ข้อมูลว่าหลังจากเลิกงานผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับมาบ้านพักเพื่อพักผ่อนแล้วก็นั่งดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนในห้องนั่งเล่นชั้นล่างกระทั่งช่วงเช้าจึงมาพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องโดยไม่ได้ทราบสาเหตุซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยมีโรคประจำตัวก็คือโรคภูมิแพ้แล้วก็หืดหอบหลังเกิดเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ได้ส่งศพไปผ่าชันสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งล่าสุดเรื่องราวกลับตาลปัตรนะคะกลายเป็นปมปริศนาฆาตกรรมหรือไม่ค่ะเมื่อผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะบ่งชี้สิ่งผิดปกติร้ายแรงซึ่งเมื่อเปิดผลชันสูตรก็ช็อกนะคะเพราะว่าเจอสารพิษไม่ใช่การตายธรรมชาติซึ่งรายงานล่าสุดพบว่าแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะได้แจ้งการตรวจเบื้องต้นมายังพนักงานสอบสวนสภ.บางกรวยเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของณัฐวุฒิค่ะไม่ใช่ภาวะหัวใจวายหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะตามที่ระบุในใบมรณบัตรตอนแรกแต่กลับตรวจพบสารพิษในร่างกายต่อมาเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมนะคะต้องบอกว่าแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะก็ได้แจ้งผลเบื้องต้นมายังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะคะว่าพบสารพิษในร่างกายของคุณณัฐวุฒิส่วนผลชันสูตรอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณ 1 เดือนค่ะจึงจะส่งรายงานกลับมาให้กับพนักงานสอบสวนอย่างไรก็ตาม 5 ธันวาคมเพจสาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์นะคะมีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับอาการของคนที่เสียชีวิตจากไซยาไนด์ค่ะพร้อมบอกว่าถ้าหากเป็นความจริงก็ถือว่าน้องณัฐวุฒิปงลังกาเนี่ยน่าสงสารมากซึ่งช่วงหนึ่งนะคะมีการระบุข้อความว่าทำไมไซยาไนด์อันตรายยังไง ลองนึกภาพว่าเซลล์ในร่างกายเรามีโรงไฟฟ้าเล็กๆอยู่ข้างใน ชื่อว่าไมโทคอนเดรีย หน้าที่คือผลิตพลังงานให้เราเดินเหินพูดคุยคิดเลข หรือแม้แต่หายใจเบาๆ แต่ไซยาไนด์นี่ดันเป็นสารที่ปิดสวิตช์โรงไฟฟ้าแบบฉับพลันทำให้ร่างกายไม่มีพลังงานใช้ แม้ว่าเราจะมีออกซิเจนอยู่เต็มปอดก็ตาม นี่แหละครับมันทำให้เห็นอันตรายอย่างมาก เมื่อเราเอาออกซิเจนใช้ไม่ได้ แล้วอาการที่สงสัยเผื่อเจอเพื่อนโดนหายใจเร็วมากในช่วงต้น เพราะร่างกายพยายามชดเชยที่เซลล์ไม่สร้างพลังงาน ตามด้วยการหายใจช้าลงและหยุดหายใจ ความดันโลหิตตกเฉียบพลัน ชีพจรเต้นเร็วแล้วก็ช้าลงจนไม่สม่ำเสมอ สมองมักใช้คำง่ายๆว่าร่างกายมีออกซิเจน แต่ใช้ไม่ได้ เหมือนเครื่องยนต์ที่พยายามเร่งเต็มที่ก่อนจะดับครับ จากนั้นเวียนศีรษะมึนซึมลงอย่างรวดเร็ว ชักหมดสติในเวลาอันสั้น เพราะสมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานสูงที่สุด เมื่อพลังงานผลิตไม่ได้ก็หยุดทำงานเร็วที่สุดเช่นกัน ลักษณะอะไรที่บ่งชี้ว่าโดนไซยาไนด์ไหม เท่าที่ทราบมี 2 อย่าง ผิวอาจชมพูเรื่อผิดปกติ พอเลือดมีออกซิเจนแต่เซลล์เอาไปใช้ไม่ได้ ลมหายใจอาจมีกลิ่นอัลมอนด์ขม ซึ่งพบได้เพียงบางราย แต่กลิ่นอัลมอนด์ไม่ใช่หลักฐานชี้ขาด เป็นเพียงลักษณะประกอบ ไม่ใช่สัญญาณที่เชื่อถือได้ 100% พวกนี้หากเจาะเลือดนะครับ เลือดแดงสดผิดธรรมชาติเพราะออกซิเจนยังอยู่แต่ถูกใช้งานไม่ได้ หากสงสัยก็ 1669 ครับ โทรเลย ไปโรงพยาบาลต้องได้รับการให้ออกซิเจนระดับที่สูง และพยุงความดันอวัยวะครับ อาจรอดถ้าเร็วพอ อาจารย์ว่าคนโหดร้ายขึ้นทุกวัน เราไม่รู้ว่าเราทำอะไร ใครจะไม่พอใจไหม ใครจะทำร้ายเราไหม อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ อาจารย์สุรัตน์อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าความอัปเดตเรื่องนี้นะคะทางด้านญาติของคุณนัทปงเองค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความนะคะ หลังสังคมกำลังถกกันสนั่นในเรื่องการอายัดศพนะคะ ซึ่งทางด้านญาติของคุณนัทค่ะมีการออกมาโพสต์ระบุข้อความชี้แจงนะคะว่า ขอชี้แจงในส่วนของญาติน้องนัทนะคะ ทางญาติได้ปรึกษากันแล้วค่ะ งานของน้องยังจัดและดำเนินงานตามกำหนดการปกติค่ะ ส่วนในเรื่องของคดีหรือการอายัดศพทางเรายังไม่ได้รับแจ้งที่แน่นอนค่ะ แล้วถ้ามีการอายัดศพจริงก็อาจมีการเผาหลอกตามกำหนดการค่ะ แล้วให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำการนำศพกลับไปทำตามขั้นตอนต่อไปค่ะ เบื้องต้นขอเป็นไปตามกำหนดการก่อนนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องบอกว่าร่างของคุณนัทนะคะ ก็อยู่ในความดูแลของครอบครัวค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งบรรยากาศงานสวดอภิธรรมศพคืนแรกที่เชียงรายค่ะ แล้วก็ชาวบ้านพี่น้องนะคะมาร่วมกันทำกับข้าวในงานไว้อาลัยเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ
บนโลกนี้ รับเกียรติเรียนเชิญจาก
เทศนาธรรมก็เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นกล่าวคำถวายนะครับหลังจากกล่าวคำถวายแล้วก็นะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ
ในเหนือความที่เธอบรรยาย ทุกครั้งช่างมีความหมาย
นายนัทวุฒิ ปงลังกา ตั้งจิตตั้งใจเด้อ ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะลังเอวะเม วะ อิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส
สิ่งที่ไม่คลาย
อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องราวของคุณนัทค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะจะมีบทสรุปอย่างไรเรื่องนี้จะมีความอัปเดตอย่างไรเราติดตามชมได้ที่ Thainews ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ Thainews ค่ะ